แต่ว่าวันนี้เพื่อให้การแก้ปัญหานี้มันเป็นประโยชน์ พี่โดมครับเชิญพี่เล้งก่อน
ครับ
ผมถามพี่เล้งเลยแล้วกันผมอยากรู้จากพี่
พี่เล้ง
ผมขอเสริมทางแม็กอันหนึ่งนะ
เล้งว่า เชิญฮะ อืม
จริงๆอ่ะเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นตัวเพิ่มศักยภาพ เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เพิ่ม Service Level ให้คนที่เป็นลูกค้าเราก็คือประชาชนทั่วไปอ่ะ เทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราทำถูกทางนะ เราเหมือนกับอยู่ในซอยอ่ะยิ่งเดินยิ่งกว้าง เดี๋ยวเราอยู่ในซอยปุ๊บออกไปอยู่ถนนออกไปซูเปอร์ไฮเวย์จะเห็นว่าเทคโนโลยีของเรานำหน้าพวกแบงก์อย่างเงี้ยให้เขาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมี branch ต้องมีสาขาละทุกอย่างอยู่บนมือถือ ต้นทุนก็ถูกแล้วก็ service level ก็ดี แต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยเราอยู่ไฮเวย์อยู่ดีๆอ่ะยิ่งเดินมันถนนยิ่งแคบ เข้าไปซอย ตอนนี้ของ สำนักงานประกันสังคมมันเข้าไปซอยตันแล้วด้วย มันเห็นชัดเจนว่าโดย direction หรือโดยอะไรเงี้ย ผมวันก่อนกินข้าวกับผู้อดีตผู้บริหารระดับสูงของ IBM นะครับ คุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็บอกว่าปกติเนี่ยถ้า IBM จะ end of life product เขาจะแจ้งล่วงหน้า เขาจะมี path เขาจะมีอะไร มันไม่ควรจะมีองค์กรขนาดใหญ่อะที่ปล่อยให้มัน end of life 20 กว่าปีอะ
อืม
แล้วมันเหมือนกับมันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
อืม
เหมือนกับคุณเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ใช่
เอาง่ายๆอย่างนี้ ลูกผมอะ ผมใช้ iPhone แล้วตอนนี้iPhone 16 17 อะไรเงี้ย แล้วมันก็มี iPhone เก่าๆ
อืม
รุ่น iPhone 5 iPhone 6 ผมให้ลูกผมเริ่มใช้ให้เขาใช้อ่ะยังไม่ใช้เลยบอกมันอัปเกรดซอฟต์แวร์อะไรไม่ได้เลยอ่ะมันยังไม่ใช้เลยอ่ะ
อา
ถูกป่ะ
เข้าใจ
คิดเห็นภาพอย่างนี้นะครับตามกฎของ
นี่ขนาดมือถือนะเรื่องง่ายที่สุดเนี่ย
Moore's Law เนี่ยทุก2ปี เทคโนโลยีอ่ะมันจะเร็วขึ้น2เท่าเลยอ่ะถูกลง2เท่าอ่ะ คุณคิดดูแล้วกัน20ปีอ่ะมันจะขนาดไหนอ่ะ
ใช่ อืม
30ปีก็คือ2ยกกำลังถ้า20ปีก็10 2ยกกำลัง10มากขึ้นเป็นพันเท่าอ่ะถ้า2ยกกำลัง15 30,000กว่าเท่าแปลว่าจริงๆอ่ะโลกมันไปไกลแล้วล่ะ
ใช่เลยใช่เลยผมอยากจะอ่านความเห็นยาวๆนี้ฮะเพราะว่าพี่สมโพธหรือพี่เหม่งอุตส่าห์พิมพ์เข้ามา ผมแค่สงสัยใน2ส่วนส่วนหนึ่งผู้ว่าจ้างงานสเกลใหญ่ระดับนี้ project manager ที่ดู ก็อย่างน้อยๆควรจะต้องมี common sense ว่ามันจะต้อง parallel นะคือทำคู่ขนานเนี่ยก่อนจะ fully launch คือก่อนจะเปิดตัวหรือว่าปล่อยออกมาเนาะแล้วพอ parallel แล้วก็ต้องให้ live คือ ทดลองใช้งานจริงอ่ะจนกว่าจะ stable 100% ไหมนี่คือคำถามที่1 2ในส่วนของ vendor ถ้าจะรับงานสเกลนี้ process แล้วก็ procedure มันจะต้องมีการบริหารจัดการดีๆนะดีนะเขาน่าจะต้องรู้ว่ามันต้องมีโอกาส down และจะต้องรู้ว่า down ตรงไหนถ้า company ไม่มีตรงนี้ก็ไม่ควรจะผ่าน criteria หรือว่าข้อกำหนดในการรับงานสเกลนี้อันนี้คือข้อสังเกตแล้วกันนะไม่ใช่คำถามแต่ว่าทั้งหมดผมอยากจะใช้10นาทีท้ายนี้ฮะที่วันนี้ผมรบกวนเวลาทุกท่านมา1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดวันนี้ เกิด ปาฏิหาริย์ขึ้นมาหรือไลฟ์นี้มันไปสะกิดติ่งในใจโอ้ อุตส่าห์แบบเกาไม่ถูกที่คันตั้งนานวันนี้มีคนจะมาช่วยแล้วด้วยเจตนาอันดีไม่ได้จ้องจับผิดเนี่ย ถ้าเขาจะเปิดให้เราเข้าไปช่วยแก้กันจริงๆเนี่ย วิธีการเข้าไปแก้มันต้องทำยังไงฮะพี่โดมพี่เล้งน่าจะให้ความเห็นพวกเราได้แล้วก็ที่สำคัญการแบ่งงานตรงนี้มันต้อง ไม่ช้า มันต้องมาลุมมาตุ้มและทำได้เขาเรียกอาจายใช่ไหมมันจะต้องเกิดการบริหารจัดการแบบฉลาดสุดๆเพื่อให้มันแก้ไขปัญหาได้ เป็นพี่เล้งทำยังไงเป็นพี่โดมทำยังไงใครพร้อมก่อนตอบได้เลยครับ
ผมก่อนพี่เล้งก็ได้ครับพี่เล้งน่าจะปิดท้ายได้รายละเอียดมากกว่าผม คืออย่างนี้ ถ้าวันนี้ต้องเปิดนะมีเวลา2วันวันนี้พรุ่งนี้2วัน สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรอก ต้องตั้งมอนิเตอร์ทุก service นะครับหนึ่งก็คือมีมอนิเตอร์ก่อนแล้วก็มี dashboard เนาะส่งมาให้ดูก่อน จากนั้นทำการ load test ทุก API endpoint หมายความว่าทุก endpoint จะต้อง load test แบบ user จริงๆ เช่นถ้ามันต้องโพสต์ไปลงทะเบียนก็ต้องเขียนสคริปต์ load test แบบนั้นให้ครบ test ทุกตัวให้ครบแล้วก็ตั้ง load เมื่อ load test สักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเราจะรู้แล้วว่า peak สุดเนี่ยเรารับไปเท่าไหร่สมมุติ รับได้ที่พร้อมกันไม่เกิน 1,000 คน ตัว service ที่เป็น API Gateway จะต้อง limit เลยว่า limit ไว้ที่ 1,000 ถ้าเกินต้องไม่ล่มนั่นหมายความว่าต้อง reject หรือส่ง header พิเศษไปบอก front-end ยกตัวอย่างไม่ต้องพูดถึง service นี้ก็ได้ทุกวันนี้เวลาทำเว็บเนาะเอาพูดถึง service public ก่อนดีกว่าไอ้ public นี่มันใหญ่กว่าเพราะมันปริมาณมันคาดการณ์คนไม่ได้ เราจะมี service อันหนึ่ง ที่คอยเป็น waiting room ก็คือคนต้องรอที่นี่ก่อนถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง Cloudflare Cloudflare จะมี service ฟรียกตัวอย่างเช่นเมื่อ load test API ได้ 1,000 นะหน่วยสมมติ 1,000 เราจะ config ไว้ที่ Cloudflare ว่าไม่เกิน 1,000 คนที่มา 1,000 กับ1เนี่ยมันต้องรอ จะรอด้วยการโชว์รูปจะรอด้วยการบอก message จะรออะไรก็ได้แต่1,000 คนต้องลดลงก่อนลดเหลือ999คนที่จะเข้าคิวต่อได้ ถ้าไม่มี feature นี้อยู่ เปิดเมื่อไหร่ล่มเมื่อนั้น ถูกหวยมากดตุ้มก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งต้องนั่งดูก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน คือเราจะตายตอนไหนดีกว่าเมื่อไหร่ที่เราจะตายก่อนตายเราต้องบล็อกคนอื่นด้วยท่าประหลาดมันแก้ไม่ยากเลยอันนี้คือ service ที่ทุกคนทำหมดนะทำทุกอัน Public Service ก็ทำแบงก์ก็ทำใครก็ทำทำหมดยกเว้นประกันสังคมไม่ทำ
อืม มาที่พี่เล้งบ้างฮะถ้าเขาจะเปิดให้ช่วยแก้จริงๆ ถ้ามันจะมีเขาเรียกว่าเทพไอทีมาโปรดเนี่ย ทำไงฮะ
ผมเห็นด้วยกับพี่โดมนะแต่ผมว่าเพราะว่าเขาไม่รู้อ่ะ บางทีอ่ะเราไปว่าอะไรคนไม่รู้ไม่ได้เลยนะคือเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไรอ่ะเขาไม่รู้อ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวตอนนี้จริงๆนะเรา
เออ เขาจะงงเลยนะว่าเรามาว่าอะไรเขาอยู่ เขาจะงงตัวพวกเราด้วยนะว่ามาพูดอะไรกันอยู่ตอนนี้
ใช่คือเราต้องสร้างความเป็นทีมเวิร์กกลับมาให้ได้ว่าทุกคนน่ะอยากจะเข้าไปเพื่อจะช่วยเรา open เราอย่าไป คือให้เจตนาดีของแต่ละคนอ่ะเพราะว่า ผมดูนะครับอย่างคนที่ไปแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเขาทำอย่างอื่นอย่างพี่โดมเงี้ยหางานทำเงินเยอะแยะเลยอ่ะไม่มีใครที่เข้ามาแล้วหวังจะทำงานที่ประกันสังคมนะแต่ว่ามันเป็นสปิริตอ่ะเราต้อง convert spirit ไอ้ตรงเนี้ยแล้วช่วยเหลือกันให้ได้ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นบริษัทเอกชนที่มีปัญหา critical อย่างเงี้ยบางทีอ่ะในเพื่อนๆพวกก็บอกเฮ้ยเขามีปัญหาเว้ย ช่วยกันเฮ้ยบริษัทกันเองถึงแม้ไม่ได้เข้าเนี่ยเราก็เรียกมาช่วยได้นะแล้วลูกค้าเขาก็บอกว่าเขาจำไว้เฮ้ยถ้าเกิดคุณช่วยผมได้คราวหน้าเนี่ยถ้าผมจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยผมจะ prefer ที่คุณเพราะว่าคุณช่วยผมได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเราดึงสปิริตของคน IT เข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวผมไม่เชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหายากนะครับ ผมเห็นด้วยกับทั้ง พี่แม็กกับพี่โดมว่า concurrent หรืออะไรพวกนี้ไอ้พวกซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ดูตลอดเวลา real time หรือเวลาคนของแบงค์เนี่ยโอ้โห มัน heavyweight กว่านี้เยอะ แปลว่าขอให้เรามีคนที่มีประสบการณ์เจอปัญหานั้นแยกแยะให้ออกมันก็แก้ได้ แต่สมมุตินะครับทั้งทีมไม่มีคนมีประสบการณ์แล้วดำน้ำไปเรื่อยๆอ่ะไอ้ที่ง่ายเนี่ยมันก็ยาก ผมเชื่อว่า มันอาจจะ เส้นผมบังภูเขาอ่ะไปบังอะไรนิดหน่อยอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่แก้ยาก ทุกคนที่อยู่ใน IT ถ้าดูเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับมีท่านหนึ่งเขียนมาค่อนข้างดีเกี่ยวกับท่าทีเดี๋ยวทีมงานหาให้นิดนึงนะ ก็คุยเรื่องประเด็นก็คือ คุณแม็กถ้าเกิดว่าพวกเรา ทำตามคำแนะนำนี้คุณนอนแมเดนเขาบอกว่า มันเป็นจุดบอดพี่เล้งเป็นผู้ใหญ่มากผมว่าน่าจะเป็นเพราะท่าทีมากกว่าที่ทำให้เขาปิดกั้นถ้าเราเปลี่ยนท่าที และเข้าไปพูดคุยที่สร้างบรรยากาศแบบเป็นมิตรหน่อย ผมเห็นปัญหาในสังคมมาเยอะนะและผมก็ไม่เคยเห็นปัญหาไหนจะแก้ได้ถ้าไม่คุยกันดีๆถ้ามันปรับท่าทีและเข้าไปคุยใหม่ จากการทำงานอนุ IT มาในระยะเวลายาวนานเนี่ยคุณว่าเขาจะ ปรับทัศนคติหรือเปิดใจกับเราไหมเป็นไปได้ไหมคุณแม็ก คำถามปิดท้ายจากคุณแม็กฮะ
ถ้าพูดตรงๆที่สุดอะครับพี่ คือมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าท่าทีเราพยายามแบบ compromise เนอะเรียกว่าอย่างนั้นละกัน ถ้ามันไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงถ้ามันไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น แต่ต้องยอมรับจริงๆครับพี่ว่าเหตุการณ์ทุจริตมันเกิดขึ้นอยู่คือถ้าเขาเป็นคนปกติเนี่ย
อืม
มันคุยได้ แต่ถ้าเขาทุจริตอยู่อะพี่ไปขอร้องเขาว่าเฮ้ยอย่าโกงเลย ช่วยทำอย่างนี้เถอะ ผมว่า จริงๆผมพูดตรงนี้คงเข้าใจได้ยากแต่เดี๋ยวผมจะทยอยเปิด รายงานการประชุมให้ดูแล้วกันว่าการทุจริตมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีเหตุการณ์ทุจริตในนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด25โครงการนะครับ25เรื่อง
อืม
ด้วยระบบที่ปิดของสำนักงานประกันสังคม
อืม
คำถามคือ ถ้ามันทุจริตอยู่แล้วเราบอกว่า เฮ้ยใจเย็นเปิดเถอะ ผมกลับมาถามใหม่ว่าคุณคิดว่าคนในสำนักงานประกันสังคมโง่จริงๆหรอ ไม่นะพี่เขาฉลาดมากนะครับ อันเนี้ย
อืม
คือ เป็นเรื่องจริงที่ต้องยอมรับว่าประเทศเราอ่ะมันมีทุจริตอยู่ทั่วทุกหัวระแหง แล้วไม่มีใครกล้าเดินออกมาพูดว่า เนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ คนกลุ่มนั้นเนี่ยยังอยู่ได้เพราะว่าเรายังยอมให้เขาเป็นอย่างนั้นอยู่อะพี่
อืมอืม
อันเนี้ย คือต้องพูดตรงๆว่า คนไทยทุกคนที่ทำให้ประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะว่าเราไม่เคยเอาจริงเอาจังกับเรื่องแบบนี้แล้วก็ เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนดีผมอ่านแล้วเมื่อกี้ผมขึ้นนิดนึงนะ ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากมีศัตรูหรอกครับ ไม่มีใครอยากแก้ปัญหาด้วยการต้องพูดตรงไปตรงมาแต่มันต้องเก็บกดกดดันมานานขนาดไหนแล้ว
อืม
ถึงระเบิดออกมาในทุกวันนี้ ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยพี่มันจะเห็นทุกอย่างว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้อีกเรื่องนึงเรื่อง
อืม
parallel อะครับ ในบันทึกการประชุมเนี่ย เราพูดตั้งแต่ปลายปี67น่าจะประมาณนั้นครับ ว่าควรจะต้องขึ้นภายในสงกรานต์เพราะว่ามันจะมีเวลาเหลือให้ parallel คำถามคือทำไมเขาถึงดันมาถึงปลายปีก็เพราะเขาต้องการจะต่อ MA อีกปีไงพี่ ต่อ MA อีกปีคือ
อืม
247 ล้านบาทของเงินผู้ประกันตน ของอนาคตของคนที่ไม่มีทางเลือกและไม่ได้รับรู้ข้อมูล247 ล้านบาทเนี่ย ถ้าซอยย่อยที่พี่เล้งบอก OS 390 นะครับมันคือเช่าปีละ55 ล้านบาท ขอราคาเขาไป1เดือน3เดือน1ปี ราคาเกือบจะเท่ากันนะพี่ แล้วในที่ประชุมเนี่ยเข้า2เจ้า
อืม
IBM กับ Steam เข้าพร้อมๆกัน IBM บอกจริงๆก็คือเขาก็พูดโดยมารยาทว่าแบบแล้วแต่เจรจาก็แปลว่าซื้อรายเดือนได้ แต่ SI ที่ บอร์ดเนี่ยนามสกุลเดียวกับรัฐมนตรีเนี่ย สามารถเข้ามาด่าอนุ IT ในที่ประชุมได้เดี๋ยวผมเอารายงานการประชุมมาเปิดให้ดูจะได้ชัดเจนว่าโลกจริงๆของประเทศไทยมันถูกกัดกินไปแล้วขนาดไหนพี่
คุณแม็กเป็นคนโพสต์บ่นไว้ใน เหตุการณ์ไม่กี่วันก่อนว่า มีคนที่แชทหลุดนะเนาะที่เขาบอกว่าสำเนียกหรืออะไรนะจำใส่กะโหลกไว้บ้างว่าได้กำไรมา 80,000 ล้านหรือสื่อเฮงซวยวันนี้เราจัดไลฟ์นี่เราก็อาจจะโดนด่าเป็นสื่อเฮงซวยได้นะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคุณแม็กบ่นไว้บอกว่า ผมเป็นอนุ IT แต่ผมโดนสั่งเบรกในที่ประชุมว่าไม่ให้คุยเรื่องซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ในที่ประชุมอนุ IT อันนี้ก็เป็นมุมที่คุณเคยนำเสนอไปแล้วแต่ว่าวันนี้ พอหอมปากหอมคอก่อนแล้วกันนะครับ1ชั่วโมงนะ3นาที ผมอยากจะสรุปแบบนี้ฮะผมขอบคุณเวลาพี่ๆทุกคนจริงๆเพราะว่าให้เกียรติผมมากโทรปุ๊บแล้วก็ตอบรับเลยโดยไม่ลังเลนะทั้งที่เป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงในการที่จะมาพูดคุยแล้วก็ได้แสดง empathy อย่างเต็มที่ว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาระดับชาติอ่ะเพราะว่าเงินตรงนี้มันไม่ใช่แค่คำว่าเงินภาษีมันไม่ใช่งบประมาณชาติอย่างเดียวแต่มันเป็นเงินของผู้ประกันตนที่เขาจะเก็บไว้เป็นหลังพิงได้อันนี้ผมขออนุญาตให้เครดิต คนที่ เขาเรียกว่าสร้างคำนี้นะในสื่อก็คือคุณไอซ์รัชนกซึ่งอาจจะเรียกว่า active มากกับการตามเรื่องนี้นะครับแต่ทั้งหมดเนี้ย วันนี้เราได้ใช้วาระการพูดคุยแบบ ไม่ได้ใส่อารมณ์อะไรและเราก็ใช้วาระการพูดคุยแบบถามเหตุผลว่า850ล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มากแหละแต่ ในข้อเท็จจริงเนี่ยในเชิงการบริหารโปรเจกต์ใหญ่ๆขนาดนี้ผู้ประกันตน24ล้าน active อาจจะยังไม่ถึงแล้วเนี่ย810ล้านมันแพงไหมคำตอบที่ได้วันนี้คือเพราะเราไม่รู้ไส้ในเรายังตอบไม่ได้ว่ามันแพงหรือเปล่าแต่ผมอยากจะสรุปแค่นี้เลยฮะ กับทุกคนตรงนี้เลย ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กยันโตและวันนี้พวกเราก็อยู่ใน จังหวะชีวิตที่ อาจจะเรียกได้ว่าได้ยินมันเยอะที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา ถ้าเราปรารถนาจะหยุดมันเนี่ยเราก็ต้องหยุดมันทันอายุไขของเราอะหรือในวันที่เรากำลังมีกำลัง ปกติเวลาจะทุจริตคอร์รัปชันกันเนี่ย ไม่ได้หมายถึงโปรเจกต์นี้นะ850 ล้านเนี่ยหรือ848ล้านเนี่ยเราจะไม่ฟันธงว่ามันถูกหรือแพงเพราะเราไม่รู้ไส้ใน มันอาจจะถูกก็ได้ แต่ถ้างาน นี้มีเงินทอนขึ้นมา ปกติเขาทุจริตกันยังไง ก็คือให้ราคาสูงใช่ไหมตอนที่ประมูลงานกันใช่ไหมอาจจะด้วยวิธีการ set up อะไรบางอย่างทำให้บริษัทนี้ชนะ แล้วก็เอาส่วนต่างเนี่ยเอาไปทอนข้างนอกซึ่งไม่ได้ทอนเป็นการทำธุรกรรม transaction อาจจะถือเป็นเงินสดออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกับรายงานผู้ว่าธนาคารประเทศไทย ได้ยินเมื่อวานนะท่านสปีชบอกว่าช่วงนี้มันมีคนถอนเงินสดๆเนี่ย200 ล้าน300 ล้านเนี่ยเยอะมากเป็นเงินสดมาจากธนาคารซึ่ง มันก็น่าแปลกที่มาถอนกันในช่วงเลือกตั้งหรือใกล้เลือกตั้งแต่ทั้งหมดเนี้ย มันเป็นต้นทุนที่แพงเกินสำหรับการเข้ามาสู่อำนาจมาเลยทำให้ทุกคนต้องมาถอนทุน กับเงินที่ใช้จ่ายไปก่อนหน้า และเงินเดือนในตำแหน่งไม่มีทางที่จะ cover สิ่งที่จ่ายไปได้4 ปีถึงอยู่เต็มเทอมก็ไม่ cover ทุกคนก็เลยต้องการไอ้เนี่ยคำว่าเงินทอน เสนอแค่นี้เลยครับ วันนี้เผือกร้อนมันไปอยู่ที่บริษัทที่ปรากฏชื่อแล้วว่าพัฒนา SSO Core นี้อยู่ ก็คือบริษัท IRCP เป็นหนึ่งในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าไม่ใช่บริษัทพลังงานนะครับบางคนไปจำผิดเป็น IRPC คนละอันกันนะ IRCP เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์เนี่ยที่ทำตัว SSO Core นะส่วน SSO Plus เดี๋ยวไปถามรายละเอียดจาก คุณแม็กอีกทีว่าใครทำแต่ว่าทั้งหมดเนี้ย คุณกำลังเผือกร้อนอยู่ ทุกคนกำลังถามหาความเสร็จจากคุณใน วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ และคุณก็เลทการส่งงานนี้มา700กว่าวัน ถ้าเกิดไอ้คำว่าเงินทอนมันไปทำให้คุณเดือดร้อนไม่เหลือเงิน Production ในการมาผลิตได้จริงกับภาระที่เรียกว่าแบกโลกไว้บนบ่าเนี่ย คุณออกมาแฉได้นะครับในเวลานี้เลยคุณออกมาแฉได้เลยมันเป็นจังหวะทองที่สุดที่คุณจะมาพูดได้เลยว่า งานนี้มันไม่เสร็จหรือเสร็จช้าหรือต้อง maintenance กันนานขนาดนี้ เพราะใคร ผมว่าสังคมกำลังต้องการคำตอบในรูปแบบนี้อยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทั้ง3ท่านที่ให้เวลากับพวกผมนะครับขอบคุณเป็นพิเศษด้วยนะครับพี่เล้งศิริวัฒน์นะครับจาก MFEC นะครับพี่โดมเจริญยศนะครับและรวมถึงคุณแม็กต่อตระกูลนะครับอดีตอนุ IT ต้นเรื่องของเหตุการณ์ในวันนี้นะครับวันนี้ผมหนุ่ย พงศ์สุขและ 2,000 กว่าท่านที่กำลังชมด้วยกัน ขอบคุณทุกคนนะครับและปัญหานี้จะหยุดไม่ได้ถ้าไม่ใช้ยุคสมัยของเราหยุดมันนะครับเราจะมานั่งเสียดายตอนแก่ถ้าเราไม่ได้ทำวันนี้ฉะนั้นเราทำตั้งแต่วันนี้เพราะเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กยันโต หยุดระบบเงินทอนหยุดระบบทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสเป็นธรรมเพราะนี่คือเงินของพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ